สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys และใน อี พี นี้ผมจะมารีวิว ฟิกเกอร์ Art Spirit Hyper Model Godzilla Part หนึ่ง ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวฟิกเกอร์ Art Spirit Hyper Model Godzilla Part หนึ่ง กันครับ เรามาดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Godzilla นะครับ Art Spirit ครับผมนี่ก็จะมีโลโก้ของ Art Spirit นี่นะครับ Hyper Modeling Part หนึ่ง ครับผมนี่กล่องใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นภาพ Godzilla แล้วก็ King Ghidorah นะครับ เป็นแบบเป็นสีขาวดำครับผม ก็เป็นชื่อของเขานะครับ ทางด้านข้างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าในเซตนี้นะครับ มีตัวฟิกเกอร์ Godzilla แบบไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะมีแบบนี้ครับผมจะเป็น Godzilla ในเวอร์ชันปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ครับ แล้วก็เวอร์ชันปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เวอร์ชันปี สองพันสอง แล้วก็อันนี้จะเป็น Godzilla ที่เป็นในเครื่องเล่นของเขาที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวโมเดล Godzilla ในเครื่องเล่นของเขาที่ญี่ปุ่นนะครับ จะไม่ใช่ Godzilla ในหนังภาค Minus One นะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างจะคล้ายๆกัน แต่ก็จะไม่ใช่เป็นตัว Godzilla จากในหนังภาค Minus One นะครับ แต่ดูคล้ายๆกันเลยเนาะ เป็น Godzilla จากในเครื่องเล่นนะครับ Godzilla Ride ครับ อีกข้างนี้ก็จะ เห็นเป็นรูปของฟิกเกอร์ King Ghidorah นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ Mecha King Ghidorah ครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เช่นกันครับผม มีสองแบบเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นพวกข้อมูลคำเตือนทั่วไปนะครับ ของสินค้าของเล่น มีเว็บไซต์ มีบาร์โค้ดอะไรแบบนี้ทั่วไปนะครับ โลโก้ต่างๆของ toho เนี่ย ลิขสิทธิ์ Godzilla นะครับ โลโก้ของ Art Spirit แบบนี้ครับผม ด้านใต้กล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูตัวฟิกเกอร์ทั้งหมดข้างในนี้กันเลยครับ เปิดกล่องมาแล้วเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีเป็นกล่อง เล็กย่อยๆข้างในอีก หก กล่องนะครับ ก็จะมีตัวฟิกเกอร์ Godzilla ทั้งหมด หก แบบตามที่เราได้เห็นรูปข้างกล่องนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า กล่องเล็กๆข้างในนี้จะเป็นรูปที่มีสีแล้วนะครับ นี่ก็จะเห็นสีสันแบบนี้เลยครับ โอ้โห เป็นแบบ สีสันสวยงามมากๆ ธีมเหมือนโปสเตอร์หนังก็อดซิลล่าเลยเนาะ นี่อย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นรูปฟิกเกอร์แต่ละตัวในแบบที่เป็นภาพสีแล้ว อย่างนี้เลยครับ นี่ ด้านหลังกล่องก็จะเห็น รูปทั้งหมดนะครับ ว่าในคอลเลกชันนี้ มีอะไรบ้าง ก็นี่เป็นภาพโปรโมทนะครับ ที่ออกมาตอนแรกเลยครับผมเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นพวกคำเตือนข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับชิ้นส่วนที่อาจจะมีชิ้นเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น ชื่อของ Hyper Modeling นะครับ Godzilla Part หนึ่ง แบบนี้ครับผม ดูครบกันทุกด้านแล้วเนาะ มี feel เป็นลักษณะแบบเหมือนกล่องสุ่มเนาะ เพราะว่า แต่ละกล่องก็เนี่ยหน้าตาเหมือนกันแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าในกล่องนี้จะเป็นตัวฟิกเกอร์ตัวไหนนะครับ แต่ว่าผมก็คือซื้อมา ยกบล็อกยกเซตแบบนี้เลยก็คือต้องได้ครบทุกตัวเนาะทุกตัวที่มีตามในรูปนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติไปเจอกล่องอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นเนาะหรือที่ร้านขายทั่วไปที่เขาอาจจะเปิดให้สุ่มเนาะก็เป็นลักษณะ ใครอยากซื้อสุ่มแยกเดี่ยวๆก็ สุ่มกันไปนะครับ กล่องสุ่ม Godzilla โมเดล Godzilla แบบนี้ครับ มาแกะดูกันเลยนะครับว่ากล่องแรกจะเป็นตัวไหนนะครับ จากทั้งหกแบบนี้ครับผม นี่เปิดออกมาเราก็จะเห็นเป็นถาดพลาสติกอยู่ข้างในอ๋อผมเห็นแล้วครับ เป็น King Ghidorah นะครับ นี่เห็นแบบสามหัวมาแต่ไกลเลยนะครับ แต่อยู่ในกล่องเลย เปิดมาก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ครับผม ก็จะมีสองชั้นแบบนี้นะครับ ซีลมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยตัว ฟิกเกอร์นะครับ ตรงถาดปีกก็คือ ซีลมาแบบดีมากครับผม แกะดูที่ ตัว King Ghidorah กันเลยนะครับ ก็ซูมให้ดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลยนะครับ ให้ดูการลงสีครับผม แล้วก็ detail งานปั้นต่างๆ ผมว่ารายละเอียดดีเลยนะ เนี่ยตัวเล็กขนาดนี้แต่ว่า detail การปั้นการลงสีเนี่ยแม้แต่ที่ตานะครับ ถ้าดูดีๆก็จะเห็นเขาก็ลงสีที่ตาด้วยนะ ที่ลิ้น ที่ฟันแบบนี้ครับผม ปั้นมาอย่างดีแล้วก็ ลงสีมาสวยงามเลยครับ ก็เป็น King Ghidorah เหมือนอย่างที่เราเห็นในหนัง Godzilla เลยนะครับเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเอาหางมาต่อนะครับ หางกับปีกมาต่อแบบนี้ ให้ดู detail หางกันก่อนนะครับ หางก็จะมีเป็นสองหางแบบนี้ครับผมนี่ detail การปั้นเนี่ยพวก หนามหรือเกล็ดต่างๆแบบนี้ครับผม สมจริงมาก เหมือนอย่างที่เราเห็นกันในหนังเลยนะครับเนี่ย เกล็ดละเอียดมาก ก็ต่อเข้าไปกับตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะมี ล็อก อย่างนี้ ให้ต่อเข้ากันได้พอดีนะครับ ใส่เข้าไปให้แน่นๆก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวมาต่อปีกกันต่อ ให้ดู detail รายละเอียดของปีกนะครับเนี่ยพวกเกล็ดนะครับ หรือแผงปีกแบบนี้ครับผม สวยมากครับ detail แบบงานดีมาก การปั้นลายเส้นตรงตามปีกต่างๆแบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้ แล้วก็มาต่อกับข้างหลังตรงนี้นะครับ โอเค ก็ลงล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็น King Ghidorah ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้เลย โอ้โห ดูไกลๆนี่แบบ เหมือนกำลังบินมาเลยนะ เหมือนในหนังเลย บินเข้ามาแบบนี้ครับผม จะเป็นตัวฟิกเกอร์ที่แบบไว้ตั้งโชว์นะครับ จะไม่ได้มีจุดขยับเนาะ แบบ จะหมุนหัวหรือหมุนที่หางหรือขยับปีกอะไรแบบนี้จะขยับไม่ได้นะครับ จะเป็น posture แบบนี้เลยนะครับ ในท่าแบบนี้อยู่ อย่างนี้เลยสำหรับ King Ghidorah ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันต่อครับ กล่องที่สองครับ เป็น Godzilla นะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นไหนเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่ อันนี้ น่าจะเป็น เวอร์ชั่นปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม รูปนี้นะครับ ก็จะมีมาสองส่วนนะครับ ตัวกับหางครับผม แกะให้ดูที่ตัวกันก่อนนะครับ ดูรวมๆกันแบบนี้ครับผม แล้วก็หางนะครับ ต่อเลยแล้วกันเนาะ พอมีแค่สองชิ้นแค่นี้ ก็ ต่อเข้าไป ตรงหางแบบนี้นะครับ ให้ลงล็อก กดเข้าไปให้แน่นๆนะครับ เรียบร้อย Godzilla ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับผม ให้ดู detail รายละเอียดกันนะครับ เป็นแบบนี้ครับผม ผมว่าตัวนี้ตาเนี่ยลงสีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ข้างเนี้ย เหมือนตาลงสีแบบเบี้ยวไปนิดนึงอ่ะ ไม่ลงล็อก <laughs> นะครับ แอบดูตรงๆแล้วเหมือนดู Godzilla เหมือนตาบอดข้างนึง ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เรามาดู detail อื่นๆ มีความสวยงามนะครับเนี่ยตามผิวหนังของ Godzilla เขานะ หรือ เกล็ดหรือครีบด้านหลังเนี่ย โอ้ลงสีสวยมากเลยนะ มีแบบเป็นเฉดเฉดเป็น สี อย่างนี้เหมือนแรงเงามาอย่างนี้ครับ ให้มีความต่าง เนี่ยจุดเล็กๆเขาก็ลงสีมาด้วยนะครับ ที่หางแบบนี้ครับ ชิ้นเล็กแต่ว่ามี detail รายละเอียด ดีมากเลยนะครับ สมจริงเลย ไม่แพ้กับโมเดลก็อดซิลล่าตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ที่ตรงเท้าเป็นแบบนี้นะครับ ที่ตัวด้านหน้าครับผม แขนตรงนี้เหมือนขยับได้ไหมนะ มันมีจุดจุดต่อ ไม่ได้นะ ขยับไม่ได้ครับ อาจจะเป็นแค่แบบตรงที่เขาปั้นโมมาแล้วก็เขาประกอบเป็นตัวแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราเอามาขยับให้มันปรับท่าเองไม่ได้เนาะ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะ ไม่ฝืนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวพัง โอเคครับ นี่จะเป็นแบบนี้ ไปดูกล่องต่อไปกันต่อครับ กล่องที่สามครับผม ก็เป็น Godzilla นะครับ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นปีไหนมาดูกัน น่าจะเป็นอันนี้ไหม หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ ใช่นะครับผม เป็น Godzilla เวอร์ชันปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นี้ครับผม เนี่ยดูหน้าตาดูสีเป็นแบบสีขาวดำเหมือนภาพที่ดูในทีวีขาวดำสมัยโบราณเลยนะครับ แล้วก็มีหางอันนี้ครับผม ก็ต่อเข้าไปครับ ต่อไม่ยากนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ให้ดู detail รายละเอียดตัวนี้นะครับ ด้านหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม ก็ดูมีความโบราณโบราณเนาะ คลาสสิกเนาะ Godzilla เวอร์ชันแรกเลย ปากขยับไม่ได้นะครับ แต่ก็ลงสีมาดีนะครับ ด้านในเนี่ยฟันเป็นซี่ๆเล็กๆ ก็ยังลงสีฟันมาให้หมดเลยข้างในนี้ครับ detail ที่ตัวด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับผม ที่มือนะครับ ลักษณะมือของ Godzilla ในยุคนั้นนะ ที่ตัว ส่วนขาเนี่ยการลงสีเขาก็ลงสีให้เหมือนกับเราดูในทีวีที่จะเป็นภาพขาวดำแบบนี้เลยนะครับ feeling แบบนี้เลยนะ เนี่ยจะมีความเป็นสีขาวดำอย่างนี้ครับ การลงสีของเขา ดูคลาสสิกมากๆครับ เวอร์ชันนี้ ที่หางนะครับเนี่ยให้ดู Godzilla เวอร์ชันนั้นหางเป็นแบบนี้เนาะ ที่เขาทำชุด Godzilla ในสมัยนั้นในยุคนั้นเนาะ เป็นแบบนี้ครับ กล่องที่สี่ครับผม กล่องนี้เป็น Godzilla สองพันสอง ครับผม นี่เห็นแบบครีบหลังแหลมๆมาอย่างนี้เลยนะครับ แกะออกมาจากถาดพลาสติกแล้วนะครับ นี่แล้วก็มาต่อหางกันก่อนเลย นี่ครับผม Godzilla ในปี สองพันสอง ครับ ให้ดู detail กันใกล้ๆนะครับ ส่วนหน้าเป็นแบบนี้ครับผม พวกรายละเอียดลักษณะผิวหนังนะครับ หรือว่าครีบหลังต่างๆเนี่ยดีไซน์ครีบหลังที่จะ แตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ Godzilla สองพันสอง นี่นะครับ จากหนังภาค Godzilla ปะทะ Mecha Godzilla นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปี สองพันสี่ เนี่ยจะเป็นภาค Final War เนาะ จะดีไซน์ผมว่าดีไซน์เดียวๆกันเนาะกับแบบนี้ดีไซน์เหมือนๆกัน เพราะว่าเกล็ดครีบหลังจะแหลมๆแบบนี้นะครับ เป็นจุดเด่นของ Godzilla ในยุคนี้เลย สองพัน ช่วง สองพัน มานะครับ แล้วก็ หนัง Godzilla เนี่ยของ ฮอลลีวูดนะ Godzilla X Kong The New Empire เนี่ยก็ ดีไซน์ Godzilla ตัวใหม่ในหนังนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Godzilla ในรูปลักษณ์เวอร์ชันแบบนี้เหมือนกันเนาะที่ ครีบหลัง จะเป็นลักษณะแหลมๆแบบนี้นะครับ Godzilla ในยุค สองพัน ครับผม ให้ดู detail ที่ด้านหน้ากันนะครับ โหตรงคอรายละเอียดดีมากเลยครับแบบ เนี่ยเส้นตรงคอต่างๆ ที่มือครับ เนี่ยตรงนิ้วตรงเล็บก็ลงสีมาให้ด้วยนะครับ ที่เท้าอย่างนี้นะครับ ตรงหาง เนี่ยขนาดปลายหางเล็กๆนะครับ ก็ยังปั้น detail มาแบบโอ้โห ลงรายละเอียดสุดนะทำถึงนะครับทำถึงเลย ดีมากๆ เนี่ยดูขนาดด้านใต้หางแบบนี้นะครับ ก็จะมี detail รายละเอียด ที่เราดูในหนังเราอาจจะไม่เห็นเนาะ ไม่รู้ด้วยว่าหาง เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงผิวด้านใต้หางของเขา อันนี้ก็เป็น Godzilla เวอร์ชันปี สองพันสอง ครับผม กล่องที่ห้าครับ ก็เป็น Godzilla ในเวอร์ชันเครื่องเล่น Godzilla นะครับ Godzilla Ride แบบนี้นะครับ ขอประกอบหางก่อนเลยนะครับ ให้ดูภาพรวมกันเป็นแบบนี้ครับผม นี่โหท่าโพสเท่มากเลย แล้วก็ตัวแบบ ตัวล่ำบึกมากเลยนะครับเวอร์ชันนี้ ให้ดู detail กันใกล้ๆนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็น Godzilla ที่อยู่ในเครื่องเล่น Godzilla Ride นะครับ นี่ก็จะมีครีบหลังเป็นแบบนี้ ลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับดีไซน์ของ Godzilla ในหนัง Godzilla Minus One เนาะ ผมยังไม่ได้ดูหนังเลยนะครับ เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คือลักษณะเหมือนๆกันเลยแบบดีไซน์คล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ครีบหลังจะเป็นสูงๆใหญ่ๆออกมาแบบนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ขาใหญ่เท้าใหญ่แบบนี้ นี่ที่ตัวด้านหน้าครับโหท่านี้เท่มากเลย ท่าแบบเอาเรื่องเลยนะครับนี้ <laughs> detail รายละเอียดที่ผิวนะครับ ก็จะมีลงสี ให้ดูมี volume อะไรขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นสี สีขาวสีเทาอ่อนๆตัดกัน กับที่ตัวที่ผิวที่ตัวแบบนี้ครับ ขาดีไซน์ของเวอร์ชันนี้จะกล้ามขาใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับ ที่เท้านะครับ ดีไซน์ เกล็ดผิวต่างๆของเขา นี่เท้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่หางครับ การปั้นหาง มาเป็นแบบนี้ครับผม ครีบเกล็ดที่หาง นี่ก็เป็น Godzilla ในเวอร์ชั่นเครื่องเล่น Godzilla Ride ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายแน่นอนครับ อีกตัวหนึ่งที่เหลือก็คือ Mecha King Ghidorah ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาประกอบที่หาง นี่นะครับ ใส่หางแล้วแล้วก็ใส่ปีกครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็เป็น Mecha King Ghidorah ครับ ให้ดูภาพรวมกันก่อนนะ ด้านข้าง ด้านหลัง มาดู detail กันใกล้ๆนะครับ นี่ตรง ส่วนหัวเป็นแบบนี้ครับ ก็ลงสีมาดีเลยนะครับ ที่ตา ที่ลิ้น ที่ฟันแบบนี้ครับ หรือหัวที่เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ครับผม เนี่ยก็ลงสีตามาแบบนี้ แล้วก็พวกสี detail ตามคออย่างนี้นะครับ ดูที่ตัวครับผม ตรงตัวเนี่ยที่เป็นโลหะนะครับ ก็คือลงสีมา เหมือนโลหะเลยนะครับ มีความเงา มีความเมทัลลิกนะครับ แบบนี้ดูสมจริงมากๆครับ ตรงขานะครับ เกราะขาแบบนี้ครับผม อยู่ที่ปีกนะครับ เนี่ยปีกก็มี detail รายละเอียด เหมือนอย่างที่เราดูในหนังเลยนะครับ แบบนี้ตามแผงปีกนะครับ เนี่ย detail รายละเอียดเล็กๆนะครับ ตรง texture ตรงผิวแบบนี้ครับผมของปีก ที่จะมีความต่างกับที่ตัวนะครับ อย่างนี้ เป็นคนละ texture กันเนี่ยเขาก็ปั้นมา แบบดีเลยนะครับ เหมือนในหนังเลย มาดูด้านหลังปีกนะครับ ก็จะเป็นแผงที่เป็นโลหะแบบนี้ครับผม เนี่ยมี detail การปั้น รายละเอียด อย่างนี้นะครับ สมจริงเลยนะครับ มีความเป็นชั้นมี detail ต่างๆของ ลักษณะเหมือนกลไกนะครับ ของเมกะ คิง Ghidorah อย่างนี้ครับผมเนี่ยที่ตามส่วนต่างๆของเขาบางทีดูในหนังเราก็ไม่เห็นนะไม่ได้สังเกตว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้าง พอมีโมเดลแล้วก็ได้มาเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยครับว่าดีไซน์การออกแบบของเขา เป็นยังไงนะครับ เราก็ได้ดูจากโมเดลอย่างนี้เลย เนี่ย รายละเอียดต่างๆ อย่างที่หางอย่างนี้ครับโอ้โห ผมก็จำไม่ได้เลยนะว่าหางเป็นแบบนี้ในหนัง เนี่ยก็มาดูกับ โมเดลกันที่เขา ปั้นออกมาแบบนี้ครับผม นี่ก็คือ เมกะคิง Ghidorah ครับ ครบทั้ง หก ตัวแล้วนะครับของ Art Spirit Hyper Model Godzilla Part หนึ่ง ครับผม Part หนึ่ง ก็จะมี หก ตัวแบบนี้นะครับ ยืนกัน เกือบจะหลุดเฟรมเลยนะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า Part สอง จะมีตัวอะไรบ้างเหมือนยังไม่เห็นประกาศออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เก็บ Part หนึ่งไปก่อนนะครับ ก็มี หก ตัวตามนี้เดี๋ยวมาดูขนาดกันนะครับว่าส่วนสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่ผมเห็นในระดับสายตาประมาณแปดเซนติเมตรครึ่งนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Godzilla นะ ตัวเวอร์ชันปี ห้าสี่ นะครับ ตัวอื่นก็ใกล้เคียงกันเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น Mecha King Ghidorah นี่ความสูงที่ปีกอยู่ประมาณ สิบสอง เซนครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณปลายปีกก็อยู่ประมาณ สิบสอง เซนครึ่งครับผม อันนี้ผมก็ให้ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure ของ Godzilla ใน Line เอช เอส Monster Art ของบันไดนะครับผม ตัวนี้ส่วนสูงประมาณ สิบหก เซนติเมตรครับ ก็ยืนเทียบกับ ฟิกเกอร์ Art Spirit Hyper Model Godzilla Part หนึ่ง แบบนี้นะครับ ส่วนสูงเปรียบเทียบกัน สอง ไซส์ สอง แบบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ